กับกระแสข่าวของพี่เราตอนนี้ ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้ก็ คือตอนนี้หนูก็มีคนให้กำลังใจพี่เนยเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่บ้านก็ ก็คือก็คอย support กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันเลย
พี่เนยสภาพจิตใจพี่เนยเป็นไงบ้าง
สภาพจิตใจพี่เนยก็โอเคค่ะเพราะว่า คือมันเหมือนกับว่ามีคนที่เข้าใจพี่เนยอะไรอย่างเงี้ยมีคนอาจจะมีกระแสที่มันก็มีคำพูดบางคำที่มันก็ <laughs> รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เนยเขาก็เข้าใจแล้วค่ะเขา โอเคนะเพราะว่ามีคนให้กำลังใจเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เนยกับพี่ฤทธิ์ล่ะคะเขายังโอเคกันอยู่ไหมทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะพี่เนยกับพี่ฤทธิ์ก็โอเคเลยเพราะว่า คือมันเป็นเรื่องของเขาสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รักกันหนูเห็นเขารักกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตลอดเวลาที่คบกันคือที่บ้านรับรู้มาตลอดใช่ไหมคะ
ที่บ้านรับรู้มาตลอดเลยค่ะคือพี่ฤทธิ์ก็ มาหาที่บ้านด้วย ล่าสุดนี้เขาก็ยังมาหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังมากินข้าว
ข่าวที่ว่าทางครอบครัวเขาไม่โอเคกับพี่สาวเราทางครอบครัวเราเป็นว่ายังไงบ้างคะที่เห็นข่าวประมาณนี้
ค่ะ ที่บ้านเขาไม่โอเคกับเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคือหนูว่ามันเป็นเรื่องที่คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือ ถ้าที่บ้านเขาจะ คือมันเหมือนกับว่าที่บ้านเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเป็นผู้ใหญ่หนูเข้าใจว่าบางทีเขาอาจจะ ก็เขาก็ต้องรักลูกเราเขาต้องรักลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ หนูว่ามันก็ <laughs> เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะค่ะ
อย่างที่หนู
กับการแต่งงานล่ะคะหลายคนจะมองว่าเอ๊ะมันจะมีเกิดขึ้นจริงๆไหมในอนาคตนะคะ
คือพี่เขาสองคนเขาก็รักกันจริงๆอะค่ะคือหนูเห็นเขาคบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เนยค่อนข้างที่จะเป็นคนรักใครแล้วเขาจะรักแล้วเขาก็จริงจังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตอะไรอย่างงี้ด้วยแต่หนูก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกมาจากไหนเลย
พอข่าวมันแรงขนาดนี้จริงๆทางคุณพ่อคุณแม่เราได้มีบอกกันเลยไหมว่าเฮ้ยตัดปัญหาคือเลิกยุ่งไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะคือมันเป็นเรื่องของเขาสองคนคุณพ่อคุณแม่ก็เข้าใจด้วยแล้วก็ คือหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องคนรักกันอะเนาะคนสองคนรักกัน
อย่างข่าวที่ว่าเขาท้องด้วย
มาเหมือนว่าทางเนยเหมือนว่าแบบทำไมรีบแต่งงานจังเหมือนแบบ
ไปแจ้งมา
รีบอะเหรอคะ <laughs> คือพี่เนยเขาเป็นคนที่เขารู้อะค่ะว่าอะไรที่มันเป็น
ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เนยเขาค่อนข้าง เขาก็เคยคบแบบใครหลายๆคนแต่ว่าคือมันพี่เนยเขาเป็นคนที่รักเขาไม่ค่อยจะแบบ สมหวังอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้หนูเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เขามีความสุขหนูก็ว่า มันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเคยพูดเรื่องแต่งงานกับครอบครัวก่อนหน้านี้เลยไหมคะ
เรื่องแต่งงานเหรอคะคือหนูว่า
เคยเกริ่นๆบ้างไหม
ก็ เรื่องแต่งงานพี่เนยเขาเป็นคนที่เขาคบกับใครเขาจะจริงจังกับคนนั้นจริงๆด้วยคือถ้ามันได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มันเป็นอนาคตอะค่ะเป็นเรื่องของอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกระแสข่าวที่บอกว่าพี่เนยไปบอกทางฝั่งนู้นว่าตัวเองตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะ
มีข่าวว่าไปบอกกับทางฝั่ง มันก็เลยทำให้ต้องมีการแต่งงานเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> อันนี้หนูว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งานแต่งงานจะมีขึ้นจริงไหมครับเออ
หนูว่ามันคือเรื่องอนาคตอะค่ะ คือ รอดูไปอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เขาระบายอะไรให้เราฟังบ้างไหมคะ
พี่เนยเขาเข้มแข็งนะคะเขา คือเขาโอเคอะค่ะ สภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูว่า เขา ไม่ได้แบบบ่นอะไรหรอกค่ะเขาก็แค่เหมือนเขามีกำลังใจให้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาดีใจที่มีคนเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่พวกเราโพสไอจีกันนะฮะแบบ อะไรนะแล้วก็
ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจหรือว่าไงที่ว่าไม่ฟังไม่อะไร
อันนั้นไม่เกี่ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีมันเป็นจังหวะเดียวกันอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นพี่น้องกันเราก็แบบให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
หลายคนก็เชื่อมโยงว่าเราแบบโพสต์รูปแม่มดแล้วเราก็เขียนว่าแม่ก็มีแม่เหมือนกัน
แต่การที่
อันนี้หนูก็ หนูโพสต์ไปหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็คนเรามันก็มีอารมณ์อะค่ะใช่แต่
แสดงว่าเจตนาตอนนั้นคือเราก็รู้สึกก็เลยโพสต์รูปแบบนั้นลงไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ คือ ยังไงอะคือ หนูรู้สึกว่า เราก็ต้องมีความรู้สึกอะเนาะคนเราเวลาโดนอะไรมาแบบถ้าใครไม่โดนเหมือนเราก็คงไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับพี่เนยแล้วหนูก็ เราเป็นพี่น้องกันนะคะ
อย่างเรื่องครอบครัวเองเคยมาเจอกันสองครอบครัว
หนูถ้า รู้แต่ว่าพี่เนยอะค่ะเขาก็ไปที่บ้านพี่ฤทธิ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอคุณพ่อคุณแม่พี่ฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่อย่างวันที่ 13ยังมีนัดกันอยู่ไหมฮะยังมีนัดทานข้าวกันอยู่
หนูไม่รู้เลยว่า13นี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ยังไม่รู้เลยขนาดหนูอยู่บ้านเดียวกันกับพี่เนยหนูเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องวันที่13อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสหนึ่งที่บอกว่าทางเนยเองก็ไปแย่งฤทธิ์มาจาก
<laughs> อันนี้หนูว่ามันเริ่มจะแบบงงอะเพราะว่า พี่เนยเขาก็ มันจะต้องไปแย่งเหรอมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะค่ะใช่มันเป็นจังหวะที่เขาได้เจอกันอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าหนูก็ยืนยันนะว่าพี่เนยเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะไม่ได้ไปแย่งใครมาจริงๆ